โอเค ต่อไปเป็นชิ้นงานที่ เดี๋ยวนะ ชิ้นงานที่ยี่สิบ เอ้ย ไม่ใช่ สิบห้า อ่า โอเค เราจะทำรูปลูกกระสุนปืนนะ มันคล้ายๆรูปลูกกระสุนปืนกัน ทีนี้ ก็ มาเริ่มเลย ไม่ต้องมี dimension dimension อะไรละนะ ทำไปเลย คือจะฝึก ฝึกใช้เครื่องมือเฉยนะ อ่าเราก็สเก็ตกันก่อน เดี๋ยวนะ เราเราไปดูโจทย์ก่อน เรามาวางแผนก่อน อันนี้ประกอบไปด้วย อ่า เดี๋ยวสเก็ตกลมๆ แล้วก็เติมเนื้อออกไปเป็นสี่เหลี่ยม เสร็จแล้วจะใช้คำสั่งอันใหม่ที่ชื่อว่า shell นะ กับโดม นะ ข้างบนนี้เป็นโดม ก็คือมีสองชิ้นมาประกบกัน อ่า เราทำชิ้นข้างล่างก่อนนะ front แล้วก็อันนี้ปุ๊บ เอาสัก เอาลืมตั้งหน่วยไว้ ตั้งหน่วยก่อน เอาสัก สามสิบมิล แล้วก็ยืดออกไป สัก เรากลับด้านได้ไหมนี่เรากลับด้าน มันยืดไปทางนู้นมันยืดไปทางนู้นนะ กดกลับด้านตรงนี้นะ นี่กลับด้านได้ เอาสัก แปดสิบ นะมันก็จะดูสมสมประกอบหน่อย สมส่วนหน่อย อ่า เสร็จแล้ว ให้เรามา กดคำสั่ง shell นะ คำสั่ง shell อยู่ตรงไหนวะ นี่ตรงนี้ ปึ๊บ เราก็เลือก Show Preview อ่า ติ๊ก Show Preview ก่อนนะ แล้วเราก็เลือกอันนี้ อืม เสร็จแล้วความหนาให้หนาแค่มิลเดียวพอ นี่ แล้วก็ติ๊กถูก เห็นไหมว่า มันถูกเจาะไปแล้ว ถ้าดูไม่ชัดให้เราเปลี่ยนมุมมองนี่นะ ให้เป็น เลือกอันนี้ เป็นเส้นปะข้างใน เนี่ย เห็นไหม นะ หรือ หรือมันบางไป เราก็มา edit ได้นะ เนี่ย ตรงเชลตรงเนี้ย คลิกขวา แล้วก็ edit อันแรกนี้ อ่า หนึ่งมิลมันบาง เอาสักสามมิล นี่มันก็จะหนาขึ้นมาหน่อยเห็นไหม มันก็เจาะลงไปเหมือนถังน้ำที่มีมีตูดปิดอยู่นะแต่ว่าข้างบนนี้เปิด เราเปลี่ยนมุมมองกลับมาแบบเดิม นี่ อันนี้เห็นไหม มันมันจะไม่ทะลุนะจะไม่ทะลุ อ่าโอเคคราวนี้ เราจะมาสเก็ตใหม่ เราต้องหมุนมาก่อนแล้วก็มาติ๊กเพราะเราจะสเก็ตตรงนี้ปุ๊บ เราก็วาดวงกลม snap ตรงกลางนะ แล้ววาดไปให้ชิดขอบปุ๊บ อ่า ต่อมาเราจะเลือกคำสั่งโดม อ่าโดมอยู่ตรงไหนวะ ถ้าไม่มีให้มาตรงนี้ ดูใหม่นะ ถ้าไม่มีนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเราติ๊กถูกตรงนี้ก่อน อ่ะถ้าไม่มีให้มาตรงไอ้ลูกศรเนี้ย พอเอาเมาส์ชี้ปุ๊บมันจะเด้งออกมา แล้วไปที่ insert เสร็จแล้วมาที่ boss base เอามาที่ feature แล้วจะเห็นคำสั่งโดมอย่างนี้ นะแต่ทีเนี้ย มันเป็นสีดำอยู่ นะเดี๋ยวจะใช้คำสั่งนี้ คือคือตรงเนี้ยมัน มันเป็นคำสั่งเพิ่มเติม ตรงเนี้ยมันเป็นคำสั่งพื้นฐานข้างบนเนี้ยนะถ้าเราอยากได้คำสั่งอะไรที่นอกเหนือจากตรงเนี้ยให้เข้ามาตรงนี้ เนี่ย insert feature คือตรงนี้ใช่หมดเลยนะทุกอย่างเลยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยมีหมดเลย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บนึง เราต้อง exit sketch ก่อน เนี่ยเห็นไหมเข้ามาที่ sketch มันยังมันยังปุ่มปุ่มตรงนี้มันยังกดอยู่ เรากดอีกทีนึงให้มันออกโอเคออกจาก sketch เสร็จแล้วเรามาที่ feature แล้วก็ อ่า insert feature แล้วก็โดมเห็นไหมเนี่ยเรากดโดมได้แล้ว พอกดโดมปุ๊บ มันก็จะให้เลือกอันนี้เป็นฐานโดม นี่หน้านี้นะคลิกด้านหน้านี้ พอคลิกไปปุ๊บจะหมุนดูสังเกตมันจะมันจะขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม เราก็เลือกว่าเราอยากให้มันคือมันเป็นความความสูงระหว่างยอดโดมกับฐานโดมเนี่ยเนี่ยสิบมิลเนี่ยเราเอาสักห้าสิบมิลดิเนี่ยเห็นไหม มันก็ปูดขึ้นมา ทีนี้มันจะปูดเป็นแบบทรงกลมสมมตินักเรียนใส่หนึ่งร้อยมันจะปูดมากเลยเห็นไหม เราอยากให้มันเนียนๆอ่ะ เราต้องเลือกเนี่ยมันจะมีสองอัน เราต้องเลือกอันนี้ elliptical dome elliptical dome คือโดมแบบ วงรีไม่ใช่วงกลมอันนี้มันวงกลมทรงกลมเหมือนลูกบอลเราอยากได้แบบวงรีให้เหมือนหัวกระสุนเราติ๊กตรงนี้ ปุ๊บนี่มันก็จะแหลมออกไปอย่างนี้เลยเห็นไหม เราก็ติ๊กถูก เสร็จ นี่เห็นไหม คราวนี้เรามา เรามาเช็คด้านในว่ามันกวงหรือเปล่านะวิธีเช็คคือเลือกอันนี้ เลือกอันนี้ ปุ๊บ นี่เห็นไหม เราเจาะแค่ตรงนี้พอนะ โอเค แบบนี้เลยนะ เสร็จ